สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะ มาเล่น Roblox map กระโดดเช่นเคยนะคะ อันนี้เป็น map กระโดดคุกกี้นะคะ มากระโดดกันเลย โอเคแล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆนะคะ กระโดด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  ตกลง ตกทำไมบ่อยจังอะ กระโดดใหม่ก็ได้ทุกคน ปากระโดดกระโดดกระโดดตึ๊ด กระโดดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปอันนี้ก็คือเหมือนจะยากอยู่นะ สุดท้ายก็ตกอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็กระโดดใหม่ก็ได้นะคะ โอเคไม่เป็นไร กระโดดใหม่ กระโดดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เหมือนแบบ ที่เราทำ ประมาณนั้น แล้วก็อีกขั้นหนึ่งแล้วก็กระโดดอุ๊บ วิข้ามเลเซอร์ได้วิ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคแล้วเราก็กระโดดไปตรงนี้ก็ตึ๊ด อันนี้มันจะเป็นคุกกี้นะคะ คุกกี้มันเหมือนในอีโมจิคุกกี้ในไลน์อะทุกคน ว่าแต่ทำไมเขาวางคุกกี้ห่างกันจังเลยอะมันกระโดดยากนะรู้ไหม นั่นแหละทุกคนมัน เขาวางห่างเกินไปไหมอะ ดูดิ โอ้โหคุกกี้วางห่างก็โทษแล้วไม่ใช่แค่คุกกี้นะทุกคนอันอื่นด้วย แล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ คุกกี้เป็นสีดำด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย อันนี้น่าจะหมดละมั้งอุ๊ย ชนะแล้วทุกคน ดีใจจังเลยชนะแล้ว เราก็จะไปที่ล็อบบี้นะคะ โอเคที่ล็อบบี้เลยว้าวเจอไดฟุกุอันโตๆด้วย เราก็จะ ต่อไปเราขอเล่นเป็น ไปดูโซนนั้นกันทุกคน โซนนั้นมีหลายอย่างเลยเอาไปขอเล่นเป็นช็อกโกแลตวาฟเฟิลอันนี้ละกันทุกคน แล้วก็กระโดดเลยนะคะ ทุกคนชอบกินทาเฟอร์ไหมอ่ะ เราเป็นคนที่แบบบางอารมณ์ชอบกินบางอารมณ์ไม่ค่อยชอบนะคะ วันไหนที่แบบร้อนๆอ่ะเราจะไม่ค่อยชอบแต่วันไหนที่แบบว่า มันน่าเบื่อไม่มีอะไรกินก็จะชอบกินนะคะ เราชอบกินเป็นไส้ช็อกโกแลตนะ ที่แบบเขาจะทำเป็นไส้ช็อกโกแลตอะทุกคนแต่ไม่ใช่แบบเคลือบช็อกโกแลตแบบนี้นะ คือจะเป็นไส้ช็อกโกแลตอะ วิตกอีกแล้ว ไม่เป็นไร มาอันอื่นก็ได้ อันนี้มันจะเป็นแบบ เหมือนคล้ายๆขนมที่มีไส้อยู่ตรงกลางทะลักทะลักอะทุกคนเคยกินไหม เราไม่เคยกินนะ เฮ้ยหรือว่าเคยกินอะ ตกอีกแล้วอะทุกคน ไม่เป็นไร เราไปเล่นอันอื่นก็ได้ อันนี้จะเป็น ไดฟุกุนะคะ ไดฟุกุรสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะคะ หรือว่าถั่วแดงอะทุกคน เรามองภาพไม่ออก โอเค ช่างมันเถอะ กระโดดไปเรื่อยๆเลยละกัน ไฟธรรมดาคงไม่พออะ มันต้องเอาให้โดดเด่นไง แสบตามาก อุ๊ย เคปอันนี้น่ารักนะทุกคน น่ากินมากกว่า ทุกคน แล้วก็อันนี้ อืด ตืด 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 โอเค ต่อไป เป็นยังไงอะ เอาโตะอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร เอาอันนี้ก็ได้ ทำเป็นเหมือนคล้ายๆไอศครีมโอริโอนะคะ ก็กระโดดไปเลย ไม่ใช่ไอศครีมนี่ทุกคน มันเป็นครับ มันเป็นไอ้อันนี้ มันเป็นอะไรนะ มันคือไอ้คัพเค้กรสโอริโอนะคะ ลิ้นพันแล้วว่า ไม่เป็นไร แล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆเลยนะคะ กระโดดอืด นี่ไงคัพเค้กโอริโอที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะ วางห่างกันเกินไปไหมอ่ะ ต่อไปก็อันนี้นะคะ แล้วก็ กระโดดตรงนี้นะคะ ซับซ้อนมาก ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ อืดอืดแล้วโอ้ เนี่ยมันไม่เป็นไร ตกแค่นี้ละพอให้อภัย แต่ถ้าตกไปถึงชั้นล่างเราไม่ไหว เราหัวร้อนนะทุกคน แล้วก็ ตืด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  ครั้งนี้อย่าให้ตกโอเค แล้วก็กระโดดตรงนี้อีกนะคะ ตืด โอ้โห อันนี้แสบตามาก ตัวเด่นกว่าช็อกโกแลตสีดำเลยอะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นแบบ แล้วก็ไงต่อ อ๋อ กระโดดไปตรงนี้อ่ะ แล้วก็ยังไงก่อ แล้วก็ อ๋อ ใช่ไง นั่นแหละตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ ตืดตืด อุ๊ย ตกใจหมดอะ เกือบหล่นแล้วนะเนี่ย ก็ลงไปเรื่อยๆ กระโดดไปเรื่อยๆเลย อุ๊บ ไอ้นี้ชิ้นเล็กมาก เสียวตกมาก โอ้โห คุณพี่คะ ทำไมมันเล็กจังเลยคะเนี่ย โอ้โห จบด่านแล้วมั้งทุกคน โอเค ใช่จริงๆด้วยจบด่านแล้ว ก็ อันต่อไปเราขอเป็นอะไรดีทุกคน อันต่อไปเราขอเป็นไอสตรอเบอรี่อันนี้แล้วกันนะคะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ ขอเป็นสตรอเบอรี่แบบอันนี้นะคะ ก็มันจะเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่นะคะทุกคน แล้วก็ กระโดดเลยนะคะ รบกวนเขาเอาเทียนออกด้วยนะคะเนี่ย คือมันจิ้มเท้าดิฉันนะคะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะ ก็คือปีนบันไดค่ะ ปีนบันไดเสร็จทำไงต่อรู้ไหม ปีน กระโดด กระโดดอีก เถอะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นิดหน่อย ตืด โอ้โห เร็วมาก ต่อไปก็ กระโดดอันนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยซับซ้อนมาก โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ไปที่อันอื่นดีกว่าทุกคน อันนี้มันจะจำไม่ได้อะ จำไม่ได้ เราจำไม่ได้จริงๆนะ อ๋อ อันนี้มันคือขนมปังยาวนะคะ ก็กระโดดไปเลย อันนี้เนี่ยรับรองเลยว่าหล่นนั่นไง เฮ้ยมันกระโดดไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ามันมีไอ้นั้นเส้นกั้นอยู่แล้วตรงข้างล่างตรงนั้นถ้ามันกระโดดไม่ได้ เข้าใจไหมอ่ะ มันกระโดดไม่ได้ อ่ะ ทุกคน ใครกระโดดได้ มาคอมเมนต์กันหน่อยนะ มันกระโดดไม่ได้จริงๆ ก็นี่ไง เนี่ย มันหัวมันชนอันนั้นแล้วมันก็ข้ามไปไม่ได้อ่ะทุกคน แล้วคือจะกระโดดแบบเบาๆมันกระโดดไม่ได้ อ่ะ ช่างมันเถอะ นะ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้ ไม่ก็ไม่รู้อะ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้เราจะรีเซ็ตแล้วก็เราจะไปเล่นอันอื่นนะคะ นี่ไงรีเซ็ตแล้ว แล้วเราจะไปเล่นอันอื่นกันทุกคน ขอเล่นเป็นอันไหนดีนะ ไดฟุกุไปแล้ว อันนี้ยัง อ๋อ อ๋อ ใช่ไดฟุกุยังไม่ได้ไปนะ พี่ไดฟุกุไปยังอ่ะ น่าจะยังนะทุกคน อันมันมีไดฟุกุอยู่2อันนะคะ เราก็กระโดดไปเรื่อยๆเลยนะ ทำไมมันกระโดดยากจังอะทุกคน อันมันเล็กเกินไปไหมอะ อันนี้ก็เล็กเกิน โอ้โห เล็กเกิน ออกเถอะ ไม่ออกดีกว่า ขอโอกาสสักครั้งหนึ่ง นะ โอเค กระโดดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเลย โอเค ก็ง่ายอยู่นะ พอมาผ่านจากตรงไอ้ที่เล็กๆแล้วว่าทุกคน กระโดดไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ปั่นไหมอะ น่าจะใช่ ไป โอ๊ย ตรงนี้เล็กมาก โอ้โห เล็กจริงๆ ใครทำมาเนี่ย โอ้โห ให้ใครเหยียบเหรอคะ ให้มดเหยียบหรือให้คนเหยียบคะเนี่ย อือฮะ ไม่ไหวจริงๆเลย ขึ้นบันไดนะคะ ต่อไปแล้วก็จะเลือกฝั่งนี้แล้วก็เราจะไปตรงนี้แล้วก็ เราขึ้นไม่ได้อ่ะ ขึ้นไม่ได้อ่ะ ทำไงดี ลองอีกครั้งสิ โอเคได้แล้ว ก็กระโดดแล้วทำไมด่านนี้รู้สึกว่ามีแต่อันเล็กๆกันทุกคน เขาชอบสิ่งเล็กๆหรอ หรือว่าเขาสร้างความท้าทายอ่ะ มันก็แปลกอยู่นะ ก็ ไม่เป็นไร กระโดดไปเรื่อยๆเลยนะ กระโดดต่อเรื่อยๆเลยนะ โอ้ย ตกอีกแล้ว จะตกกี่ชาติกี่ปีวะเนี่ย สร้างก็ห่างเกิน อะไรมันจะห่างกันขนาดนั้นทุกคนดูดิ ห่างเกิน เค้กนี่ก็น่ารักดีนะเนี่ย อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่มรกต เอ้ย คนละอันแล้ว มา อันนี้ข้ามได้อยู่แล้ว เพราะมันไม่มีกำแพงที่อยู่ข้างบนหัวทุกคน โอเค สร้างได้อยู่แล้วอ่ะ โอ้โห เล็กอย่างกับปลาเส้นนะทุกคนดูดิ ปีนไปได้ไงอ่ะ โอ้โห ตกอีกแล้วอ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้